เรื่องที่คุณผู้หญิงอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน 1. ยิ่งทำการบ้านคุณจะยิ่งสวย 2. ความแตกต่างของขนาดไม่ใช่อุปสรรค 3. การได้บรรเลงรักจะไม่ทำให้เครียดและไม่ป่วยง่าย ข้อ 4 sex ไม่ได้เสื่อมไปตามวัยที่สูงขึ้นของคุณนะ ข้อ 5 น้ำยิ่งเยอะก็ยิ่งลื่นปลื้ดดี ข้อ 6 ผู้หญิงก็สามารถหลั่งได้เช่นกัน ข้อ 7 ด้านซ้ายคือจุดที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงนะคะ หมายถึงจุดเสียวอะ่ะ เดี๋ยวข้อนี้หมวยจะมาอธิบายคลิปต่อไปนะ ข้อ 8 ผู้ชายแท้ๆเขาชอบให้กระตุ้นตรงที่ก้นของเขา อันนี้หมวยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ หมวยไปหาข้อมูลมาจากในเว็บไซต์ ข้อ 9 ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ได้ถึงจุดเส้นชัยเฉพาะการที่เข้าถ้ำเท่านั้น ข้อ 10 การหลั่งน้ำน่องเคครั้งหนึ่งประมาณ 1-2 ช้อนชา ข้อสุดท้ายการกินยาคุมกำเนิดอาจทำให้ความต้องการของผู้หญิงลดลง